ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินก็จะพาทุกคนมาเที่ยว Melbourne ออสเตรเลียกันนะคะ รอบนี้มาทั้งหมด แปด วัน เจ็ด คืน ซึ่งเป็นช่วงตุลาหรือสปริงบ้านเขานั่นเอง นี่เป็นการมาออสเตรเลียครั้งแรกของมินก็เลยตื่นเต้นมากๆ ทำการบ้านหนักมากๆเลย เราจะเที่ยวรอบๆ Melbourne ไม่ได้อยู่แต่ในตัวเมืองอย่างเดียว ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวสาว Aussie คนนี้จะพาเที่ยวเองค่ะ เราไปลุยกันเลยดีกว่า
วันแรกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะถึงประมาณบ่ายสองกว่า ไปเอารถที่เช่าไว้กับ Alpha Car Hire แล้วก็แวะ Outlet ตรงยาวไปที่โรงแรมของเรา The Sebel Creswick Forest Resort ค่ะ Day two Good morning ตอนนี้ก็กำลังกินอาหารเช้ากันอยู่ที่คาเฟ่เลเกอร์นะคะ อร่อยมากๆ วันนี้เราจะอยู่เที่ยวกันที่เมืองบาลารัตและที่แรกที่เราจะแวะก็คือ Ballarat Wildlife Park ที่นี่เป็นสวนสัตว์เล็กๆ ที่มีอะไรให้ดูเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นก หรือว่าสัตว์ที่หาดูได้เฉพาะที่ออสเตรเลียก็มีหมดนะคะ โดยเฉพาะโคอาลา มาออสเตรเลียห้ามพลาด มันน่ารักมากๆ ไปฟังกันนะคะว่าพูดคำว่าน่ารักกี่รอบ
น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักมาก
You see the baby?
อ้าว baby ไปแล้ว
Hey, look down.
ส่วนไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการป้อนอาหารจิงโจ้นั่นเอง มาสวนสัตว์ที่นี่จะได้ใกล้ชิดกับจิงโจ้แบบสุดๆ จิงโจ้ที่นี่ก็friendly สุดๆ หรือว่าตะกะก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าถือถุงอาหารมาก็จะมารุมมาตุ้มกันแบบนี้เลย ต้องระวังเล็บข่วนนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็สนุกมากๆค่ะ แล้วราคาอาหารที่ป้อนจิงโจ้ที่นี่ก็ไม่แพงด้วย หนึ่งถุงนี่เล่นได้นานมากๆ คุ้มมากค่ะ โคอาล่านะคะไม่ค่อยขยับเพราะว่าเป็นสัตว์ nocturnal ก็คือไอ active ตอนกลางคืน มันนอน สิบสี่จุดห้า ชั่วโมง ตื่นแค่ สี่จุดแปด แล้วก็กิน สี่จุดเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็เดินทางแค่ สี่ นาทีต่อวัน เออ เราก็ไม่ค่อยขี้เกียจแล้วแหละ <laughs> นอกจากนี้เขาก็ยังมีโชว์ป้อนอาหารสัตว์ให้ดูด้วย ส่วนตัวชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าไม่เคยได้ใกล้ชิดกับจิงโจ้หรือว่าสัตว์ตัวอื่นๆ ขนาดนี้มาก่อน ขนาดมาวันเสาร์คนก็ไม่พลุกพล่านด้วยและทุกคนในครอบครัวก็ประทับใจที่นี่มากๆ เป็นการมาสวนสัตว์ที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากๆเลย หลังจากที่ใช้เวลาที่สวนสัตว์ไปประมาณครึ่งวัน เราก็มาต่อกันที่ Ballarat Botanical Gardens นะคะ เป็นสวนสาธารณะหรือว่าสวนพฤกษชาติเล็กๆ ที่สวยมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิของเขาดอกไม้มันก็เลยบานเต็มที่ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
แล้วเราก็ได้เวลากลับบ้านแวะซื้อของที่ซูเปอร์สักหน่อยอะโวคาโดที่นี่ถูกมากถูกจนสะใจ ผักที่นี่ก็ฉ่ำสุดๆไปเลยค่ะ เราก็ซื้อของเข้ามาตุนทำดินเนอร์แล้วก็วันอื่นๆนะคะ
แม่บ้าน mode on ฟักทองอย่างใหญ่ฮะ Happy Halloween ใหญ่มาก
เช้าวันต่อมาเราก็มาเริ่มต้นวันกันที่ Daylesford Sunday Market จะมีตลาดนี้แค่ทุกวันอาทิตย์ที่ สาม ของเดือนเท่านั้น ตื่นเต้นกับความตลาดฝรั่งมาก น่ารักปุ๊กปิ๊ก แต่คิดว่าสู้บ้านเราไม่ได้ ของมันแพงค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่เที่ยวกันที่เมือง Daylesford นะคะ เลยแวะมาที่หนึ่งในคาเฟ่ที่ดังที่สุดของที่นี่ Cliffy's Emporium อาหารอร่อย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย hot cocoa สักหนึ่งแก้ว แล้วก็มาต่อกันที่ Wombat Hill Botanic Gardens กันเลยค่ะ ไอเรามันก็อยากจะเป็น fairy ในป่าไง แต่วันนี้กลับหนาวที่สุด เลยได้รูปมานิดเดียวภาพมุดๆประมาณนี้ เพราะว่าหนาวเกินไปไม่ไหว เสร็จแล้วเราก็มาแวะร้านมือสองกันที่ The Amazing New Markets ที่นี่เขาจะแยกเป็นล็อกๆตามที่เจ้าของเช่าไว้ ไม่ได้แยกเป็นหมวดหมู่เหมือนที่ไทย และที่สุดท้ายที่เราจะแวะก็คือ Lake Daylesford ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่ามีตูดเป็ดให้ดูค่ะ วันนี้ค่อนข้างโยมเพราะฝนตกๆหยุดๆทั้งวันเลย แล้วก็อากาศหนาวมากๆ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะเก็บแรงไว้พรุ่งนี้เจอยกใหญ่
นุ่ม มันนุ่มมากเลย จับแล้วมีความสุขจัง
เจ้านน ที่เราต้องเก็บแรงไว้วันนี้ก็เพราะว่าเรากำลังจะไป The Great Ocean Road เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ว่าได้ เพราะใครๆมารัฐนี้ก็ต้องมาเช็คอินที่ นี่
I see you calling. I didn't wanna leave you like that. It's five in the morning, yeah, yeah. A hundred on the dash. 'Cause my wheels are rolling. Ain't taking my foot off the gas. And it only took me one night to see the end of the line. Staring deep in your eyes, eyes. Dancing on the edge, about to take it too far. It's messing with my head, how I mess with your heart. If you wait.
ก็อันนี้คือ twelve Apostle นะคะ ให้รีวิวก็สวย ควรมา แต่คิดว่าให้มาอีกไหมคง
ไม่ค่ะ
คงไม่มาแล้วมาแบบเหมือนมาเช็คอินว่าเออชาตินี้เคยเห็นแล้วนะ
Leave before you love me. Leave before you love me. Leave before you Know it. But when I leave the party behind, don't care if they notice. Yeah, yeah, no, I'll just catch a ride. I'd rather be lonely, yeah, than wrapped around your body too tight. Yeah, I'm the type to get naked, won't give my heart a full breaking, 'cause I'm too gone to be staying, staying. Dancing on the edge, but to take it too far. It's messing with my head, I'm messing with your heart. If you wake up in your bed, alone in the dark, I'm sorry. Gotta leave before you love me. Gotta leave before you love me. Leave before you love
ก็จบกันไปแล้วกับ The Great Ocean Road นะคะ โดยรวมถึงแม้จะใช้เวลาเดินทางไปกลับ หก ชั่วโมงกว่า แต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้มาเห็นสักครั้งในชีวิต เพราะธรรมชาติมันสวยจริงๆ กว่าน้ำทะเลจะกัดเซาะหินได้ขนาดนี้ มันต้องใช้เวลานานแค่ไหน
Sorry, alone in the dark, I'm sorry. Leave before you love me.
เป็นเป็นต้องสร้างไปแล้ว โอ้สร้างทำผมจบ
Day ห้านะคะ ก็กลับมาเที่ยวกันที่ Melbourne กันสักหน่อย ก็แวะ Queen Victoria Market เป็นอย่างแรกเลย เพราะเราจะไปกินกัน นี่ก็เป็นร้านชื่อว่า American Donut Kitchen เป็นหนึ่งในร้านที่ดังที่สุดในตลาดนี้ แล้วเราก็แวะกินกาแฟกันที่ Market Lane Coffee กาแฟของออสเตรเลียเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าอร่อยมากๆ แล้วมันก็อร่อยจริงๆ ปกติเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะ แต่ว่ามานี่ก็คือกินทุกวันเลย
อร่อยปะ
ส่วนนี้ก็เป็นหอยนางรมเอาไปต้มกับซอสไวน์แดง แล้วก็มีอีกอันนึงซอสไวน์ขาว ไม่นึกว่าตัวเองจะชอบมันอร่อยมากๆ แต่ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะแซ่บกว่า นี่ก็คือบรรยากาศใน Queen Victoria Market นะคะ มันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ มีทั้งตลาด outdoor indoor มันจะมีขายทั้งผัก ผลไม้ อาหารสด หมู เนื้อ อาหารสำเร็จรูป อะไรก็ตามแต่ที่นี่มีเยอะมากค่ะ และคนไทยที่นี่ก็เยอะมากๆเช่นกัน เราซื้อหอยกลับไปทำกินกันด้วยเย็นนี้
นี่ อิ่มสุดๆด้วยถุงเต็มท้องก็เต็ม
ต่อมาเราก็จะแวะกันที่ Brighton Beach นะคะ ไปดู Brighton Bathing Boxes ก็คือเป็นบ้านสีสีหลังเล็กๆที่เรียงกันตามเต็มชายหาดเลย และแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน นักท่องเที่ยวก็เลยนิยมมาถ่ายรูปที่นี่กันมากๆ แล้วก็เลือกบ้านที่ตัวเองชอบถ่ายรูปคู่กันได้เลย ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าเน้นถ่ายรูปอย่างเดียว แต่ก็สนุกดีค่ะ จอยๆ ถือว่าได้มาเช็คอินอีกแล้ว
ทะเลาะกันแล้ว ไม่เหลือแล้ว คือจะโดนจะข้ามแดนค่ะตอนนี้ ส่วนคนนี้ โอ้โห แสง
แล้วเราก็กลับเลยหลังจากนี้เพราะว่าไม่อยากกลับดึกมาก จะได้กลับไปทำมื้อเย็นกันด้วย แต่ จะไม่ใช่บ้านของมินถ้าเราไม่ได้แวะซุปเปอร์กันอีกแล้วนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบซื้อของกันที่ซุปเปอร์มากๆ มันของดีด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ตอนกลางคืนมีดาวให้ดูด้วย เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นดาวชัดขนาดนี้ ก็เลย feel good มากๆ นั่งดูดาวในรถ ฟังเพลงลมเย็นๆ ก็คือฟิน วันนี้เราจะกลับไป Melbourne อีกแล้ว เพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปทางนั้นไปนั่งรถไฟห้อยขาค่ะ เป็นวันที่นั่งรถนานอีกแล้ว แต่ถ้าไม่ไปที่นี่ก็เหมือนมาไม่ครบ กลัวว่าถ้าไม่ได้พาปาม้ามาที่นี่พวกเขาก็อาจจะไม่ได้มารัฐนี้แล้ว ที่นี่ก็มีชื่อว่า Puffing Billy Railway นะคะ ต้องจองล่วงหน้ามาก่อนถึงจะไปได้เท่านั้น ถ้าไม่ได้จองมาก็อาจจะไม่มีสิทธิ์เข้าไป เพราะว่าเต็มแล้วมันก็เต็มเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นจองล่วงหน้าเยอะๆนะคะ มีหลายรอบเวลาต่อหนึ่งวัน
Find it tied to someone else. Ooh, said it's true that the growing only happens on your own. They don't know me and you. I don't think you have to leave if to change is what you need. You can change right
พอนั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะมีกินข้าวปิกนิกที่สถานีที่เขาหยุดให้ ตอนแรกก็นึกว่าจะ feel ดีกว่านี้เลยมันเฉยๆ เพราะว่าตรงที่นั่งปิกนิกมันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น แล้วเขาก็แวะให้แค่แป๊บเดียว
And grow as we
ความรู้สึกที่นี่ก็คือชอบที่ว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ วิวสวย แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่า mood มันดี ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็เปิดเพลงฟังด้วยก็จะดีมากๆเลย
Only one. I am unfinished, I've got so much left to learn.
มาถึงวันที่ เจ็ด กันแล้วนะคะ เราก็อยู่เที่ยวกันที่เมืองบาลารัตอีกแล้ว เพราะมันใกล้ที่พัก วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Sovereign Hill หรือว่าเมืองที่จำลองเหมืองเก่าของออสเตรเลีย ในนั้นก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย มีทั้งการสาธิตการทำทอง ทำเทียน ทำลูกอมสมัยก่อน เล่นโบว์ลิ่งสมัยก่อน เล่นสนุกสมัยก่อน หรือว่าจะลงไปใต้ดินเพื่อที่จะได้รู้เกี่ยวกับการทำเหมือง การเข้าเหมือง หรือว่าชีวิตในนั้นเป็นยังไง แล้วก็จะมีการแต่งตัวในยุคเก่านั้นด้วย feel ทุกอย่างคือจะเป็นในช่วงยุคนั้นหมดเลย แล้วส่วนตัวก็ชอบมากๆ เพราะเป็นคนชอบอะไรวินเทจอยู่แล้ว พอที่บ้านมาเห็นสตูว่าเออมีให้ถ่ายรูป แต่ว่ามันปิดแล้ว ก็เลยเสียดายอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามีคงน่าจะเจ๋งน่าดู แล้วก็จะเห็นได้ว่าที่นี่มีเด็กๆเยอะเลย เพราะทางนั้นเขามีจัดค่ายแคมป์ให้เด็กๆมาแคมป์กันที่นี่ด้วย
จากที่เราใช้เวลาล่อนมาประมาณหนึ่งนาที ทุกคนก็บอกว่า พอเถอะ ร้อน ไม่สนุกแล้ว
อยากรู้อะไรก็ถามพนักงานได้เลย ทุกคนในนั้น friendly และให้คำตอบดีมากๆ เลยกลายเป็นวัน joy ๆอีกวันนึงค่ะ
โอ้ยทำลายบรรยากาศ โอ้โห ตรงนี้คือดิฉันมาก ฟูฟูปูปูเนี่ย ตรงขา น่าสุดๆ
มาถึงวันสุดท้ายแล้วสินะ เป็นความรู้สึกที่อยากกลับบ้านปนไม่อยาก วันนี้ก็จะอยู่เที่ยวกันที่ Melbourne ค่ะ เพราะว่าเป็นทางขากลับอยู่แล้ว เดี๋ยวมิ้นจะไปเจอเพื่อนที่มาจากซิดนีย์ด้วย ก็เลยแยกทางกลับที่บ้านนะคะ พวกเราก็เก็บจุดเช็คอินเรียบ เก็บทั้งหมดของเมือง Melbourne
เริ่มกันด้วยที่ brunch ที่ร้าน Humble Rays ไอติม Hallelujah Pantry หลังจากนั้นพวกเราก็ขึ้น tram เพื่อที่จะไปห้องสมุดของ Melbourne นะคะ tram ที่นี่มีโซนขึ้นฟรีหลายโซนแบบไม่ต้องเสียตังค์ ห้องสมุดที่นี่ก็เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลย หลังจากที่เสร็จเราก็แวะโบสถ์กันต่อ ชื่อว่า Saint Paul's Cathedral แล้วก็แวะ Flinders Railway Station เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของ Melbourne หลังจากนั้นพวกเราก็แวะกินโครซองที่ได้ชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลก ชื่อว่าลูน ปกติในรีวิวเขาบอกว่าจะต้องต่อแถวนานมากๆ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมโชคดีได้เข้าไปแบบไม่มีคนต่อแถวเลย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าคนบอกแถวยาว
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น คิดว่าโคซองที่ไทยก็มีอร่อยๆให้กินเยอะแยะค่ะ
พอกินโครซองเสร็จเราก็แวะ Hosier Lane หรือเป็นซอยที่คนจะมา paint สีหรือว่าพ่นสีกันเยอะๆ เป็นแบบแนวกราฟฟิตี้แนว street art ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเล่น
Hosier Lane ตาม tourist เข้ามา ถ่ายเสร็จเร็วมากแต่ละที่แช่แช่แช่ถ่ายเสร็จไป
ถังขยะเป็นไทย
และสุดท้ายนะคะ เราก็ไปแวะพิพิธภัณฑ์ศิลปะกันสักหน่อยหรือว่า The National Gallery of Victoria เข้าชมฟรีและในนั้นก็งานศิลปะเยอะมากๆ ส่วนตัวชอบดูงานศิลปะอยู่แล้วก็เลยชอบค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาแยกทางกับเพื่อน เพราะใกล้ถึง flight ของเราแล้ว กลับบ้านเอารถไปคืนแล้วนั่งรอที่สนามบินนะคะ กระเป๋าก็คือไม่นึกว่าจะเต็ม max ขนาดนี้
และนี่ก็คือทริป Melbourne ออสเตรเลียของมินค่ะ สนุกไหม หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ จะกลับไปเที่ยวอีกแน่นอน แต่น่าจะเป็นเมืองอื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ รอบหน้าจะไปเที่ยวไหนรอติดตามชมกัน
บ๊ายบาย โอ้โห เต็มมือเลย